การประปานครหลวงได้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและตรวจสอบความพร้อมตลอดแนวคลองประปาต่อการรับมือกับปัญหาน้ำท่วม
การประปานครหลวงก็ได้ทำโครงการฉุกเฉินนะครับ โครงการฉุกเฉินเราก็จะทำคันคลองจากไซฟอนรังสิตหรือคลองรังสิตไปจนถึงสำแลนะครับ ต่อมาก็คือโครงการเร่งด่วนทำจากโรงกรองน้ำบางเขนไปจนถึงสำแลเลย อันนี้ก็เตรียมการไว้พร้อมแล้วนะครับ
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อการใช้น้ำประปาของประชาชนในพื้นที่ให้บริการ การประปานครหลวงได้เฝ้าติดตามคุณภาพน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามาโดยตลอด พบว่าความขุ่นของน้ำมีแนวโน้มสูงขึ้น แต่คุณภาพน้ำยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ รวมทั้งวางแผนปรับระบบการผลิตน้ำประปาในภาวะน้ำหลากให้เหมาะสมและเพียงพอต่อความต้องการใช้น้ำของประชาชนในพื้นที่ให้บริการกว่า สิบ ล้านคนค่ะ